วันนี้น้องหันษา มาทำอะไรที่ชายทะเล ตามมาเลยจ้า
Hansa วันนี้มาทำอะไรอ่ะ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
ขุดหลุม
ขุดหลุมเหรอ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วมีอะไรอีก โชว์หน่อย นี่อะไร นี่คืออะไรอ่ะ รูปดาวอะ star นี่อะไรอ่ะ ทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ขุดทรายขุด ฝังเท้าตัวเองอะเหรอ คืออะไรอ่ะ อุ้ยฝังเท้าตัวเอง แล้วนี่อะไรอะเหรอ แล้วไม่เอาแมงกะพรุนเหรอ วันนี้เจ้าปัญญาจะมาหาสมบัติ
น้องหันษาเจอสมบัติครับ มาดูกันว่า มันจะเป็นอะไรกัน โอ้โหตื่นเต้นมากเลย
เจอแล้ว หนึ่งตัว
เย้ ให้หาสตรอเบอรี่
เจอแล้วหนึ่งตัว
ให้หาตัวหมี
โอ้
ให้หาตัว ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ให้หาตัวปลาดาว
ปลาดาวเหรอ อุ้ยชี้ยากไหมหนูลองชี้ให้หน่อยสิ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยนี่ไงไว้ไม่ใช่แอปเปิ้ล ไหนปลาดาววะคนซ่อนหาไม่เจอซะแล้ว ใช่
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาเที่ยวทะเลก็อย่าไกลสายตาผู้ปกครองนะครับเด็กๆ